ค่ะสำหรับบทที่สองนะคะเรามาพบกันในเรื่องของเงินได้พึงประเมินค่ะหมายถึงเงินได้ที่พึงต้องเสียภาษีทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นที่ได้รับซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นจำนวนเงินรวมถึงเงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้สำหรับเงินได้ประเภทต่างๆนะคะรวมถึงเครดิตภาษีด้วย จากความหมายของเงินได้พึงประเมินจะเห็นได้ว่าเงินได้พึงประเมินเนี่ยมีหลายลักษณะนะคะซึ่งนอกจากจะเป็นตัวเงินแล้วเนี่ยเราสามารถจำแนกลักษณะของเงินได้พึงประเมินได้ดังนี้ หนึ่ง ค่ะคือเงิน สอง ทรัพย์สิน สาม ประโยชน์ซึ่งอาจคิดได้เป็นจำนวนเงิน สี่ เงินค่าภาษีอากรที่ผู้จ่าย หรือผู้อื่นออกแทนให้และ ห้า ค่ะเครดิตภาษีเงินปันผลสำหรับเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ ได้แบ่งเงินได้ออกเป็น แปด ประเภทนะคะตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งค่ะกลุ่มของเงินเดือนวงเล็บสองนะคะเป็นค่าจ้างวงเล็บสามลิขสิทธิ์ค่ะวงเล็บสี่ดอกเบี้ยเงินปันผลวงเล็บห้าเป็นเรื่องของค่าเช่าวงเล็บหกค่ะเป็นเรื่องของวิชาชีพอิสระวงเล็บเจ็ดรับเหมาก่อสร้างและวงเล็บแปดค่ะเป็นเงินได้ประเภทอื่นๆนะคะเรามาทำความรู้จักเงินได้แต่ละประเภทกัน เงินได้พึงประเมินประเภทที่หนึ่งนะคะก็ประกอบด้วยเงินที่ได้จากการจ้างแรงงานไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ค่าจ้างเบี้ยเลี้ยงโบนัส เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินค่าเช่าบ้านที่นายจ้างออกให้ เงินที่คำนวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้านซึ่งนายจ้างให้อยู่โดยที่ไม่ต้องเสียค่าเช่า เงินที่นายจ้างจ่ายชำระหนี้ใดๆซึ่งลูกจ้างมีหน้าที่ที่ต้องชำระนะคะอันนี้หมายถึงนายจ้างจ่ายแทนให้และเงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์ใดๆบรรดาที่ได้เนื่องจากการจ้างแรงงานเช่นมูลค่าของการได้รับประทานอาหารอันนี้ก็จะรวมเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทที่หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเงินได้พึงประเมินประเภทที่สองได้แก่เงินได้เนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำหรือจากการรับทำงานให้ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่านายหน้า ค่าส่วนลด เงินอุดหนุนในงานที่ทำ เบี้ยประชุม บำเหน็จ โบนัส เงินค่าเช่าบ้านที่ได้รับเนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำ หรือจากการรับทำงานให้ เงินที่คำนวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้านที่ผู้จ่ายเงินได้ให้อยู่โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า เงินที่ผู้จ่าย ชำระหนี้ใดๆซึ่งผู้มีเงินได้มีหน้าที่ต้องชำระ และเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ใดๆบรรดาที่ได้เนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำหรือจากการรับทำงานให้ไม่ว่าหน้าที่หรือตำแหน่งงานหรืองานที่รับทำงานให้นั้นจะเป็นประจำหรือเป็นชั่วคราวก็ตามนะคะเรียกง่ายๆว่าเงินได้ประเภทที่สองเนี่ยเป็นเงินได้จากการทำอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์นั่นเองนะคะ เงินได้พึงประเมินประเภทที่สามค่ะได้แก่ค่าแห่งกู๊ดวิลค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิอย่างอื่นเงินปีหรือเงินได้ที่มีลักษณะ เป็นเงินรายปีอันได้มาจากพินัยกรรมนิติกรรมอย่างอื่นหรือคำพิพากษาของศาล เงินได้พึงประเมินประเภทที่สี่ค่ะจะเป็นเงินได้ที่เกิดจากการลงทุนได้แก่ดอกเบี้ยเงินปันผลหรือส่วนแบ่งกำไรเงินลดทุนเงินเพิ่มทุนหรือผลประโยชน์ที่ได้จากการโอนหุ้นนะคะสำหรับเงินได้พึงประเมินประเภทที่ห้าค่ะก็จะเป็นเงินได้จากการให้เช่าทรัพย์สิน หรือเป็นเงินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้เนื่องจากการให้เช่าทรัพย์สินการผิดสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สินการผิดสัญญาซื้อขายเงินผ่อนซึ่งผู้ขายได้รับคืนทรัพย์สินที่ซื้อขายนั้นโดยไม่ต้องคืนเงินหรือประโยชน์ที่ได้รับไว้แล้วเงินได้พึงประเมินประเภทที่หกนะคะ เงินได้จากวิชาชีพอิสระได้แก่วิชาชีพกฎหมายการประกอบโรคศิลป์วิศวกรรมการบัญชีสถาปัตยกรรมประณีตศิลปกรรมหรืออาจจะมีวิชาชีพอื่นๆที่ได้กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยได้กำหนดไว้เพียงหกวิชาชีพเท่านั้น เงินได้พึงประเมินประเภทที่เจ็ดเป็นเงินได้จากการรับเหมาที่ผู้รับเหมาต้องลงทุนด้วยการจัดหาสัมภาระในส่วนสำคัญนอกเหนือจากเครื่องมือด้วยตนเองและเงินได้พึงประเมินประเภทที่แปดค่ะเป็นเงินได้จากธุรกิจการพาณิชย์เกษตรกรรมอุตสาหกรรมการขนส่งการขายอสังหาริมทรัพย์หรือการอื่นนอกเหนือจากที่ระบุไว้ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่เจ็ดค่ะสำหรับในบทนี้นะคะเราก็จะได้ทราบกันในเรื่องของประเภทของเงินได้พึงประเมินนะคะอย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันนะคะ ในบทถัดไปเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการหักค่าใช้จ่ายของเงินได้แต่ละประเภทค่ะ